สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับ ว่าใน อี พี ที่สี่เนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะฮะ บอกได้เลยว่าใน อี พี ที่แล้วโอ้โห พระเอกกับนางเอกของเรานะครับ ทั้งซ่างกู่และไปเจียเนี่ยเริ่มที่จะมีการพ่อแง่แม่งอนเกิดขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าใน อี พี เนี้ยไปเจียของเราเนี่ยจะง้อซ่างกู่ยังไงบ้างนะฮะทุกคน ถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ กับซีรีส์เรื่องตำนานรักสองสวรรค์ อี พี ที่สี่ครับ ดีนะหงลือไม่เห็นนะเมื่อกี้ ถ้าหงลือเห็นอีกคนนี่คือแบบอยู่ไม่ได้แน่นอนเลยอะ
ข้ามีเรื่องอยากถาม
กลับมาได้เลยขอรับ
ข้ามีสหายผู้หนึ่งวันนี้ เขาพบเรื่องลำบากเรื่องหนึ่ง เหตุก็เพราะสตรีนางหนึ่งนะ
อืม
องค์เทพ ข้าอยู่กับท่านมาตั้งนานแล้ว ด้วยนิสัยของท่านจะมีสายจากพิภพเซียนที่ไหนกัน อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่สายจากพิภพเซียนเพื่อสตรีนางหนึ่ง องค์เทพกล่าวต่อได้เลยขอรับ
อ่า อ่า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 
สหายข้าผู้นี้เขาทำเรื่องหนึ่ง
เปรียบเปยเปรียบเปย
เขาเพียงแค่ทำหน้าที่ตัวเองให้เรียบร้อย แบกรับหน้าที่ต่อสรรพชีวิต แต่ไม่คาดคิดว่าจะพลาดดึงสตรีเข้ามาเกี่ยวพันด้วย นางเข้าใจผิดว่าตัวเองถูกหลอกใช้ โมโหต่อว่าเขารุนแรง เจ้าว่าควรทำยังไงดี
ตายแล้ว นี่คือการแบบ
เช่นนั้นสหายผู้นั้น
ปรึกษาปัญหาหัวใจใช่ไหมเนี่ย
เป็นอะไรกับนางเหรอขอรับ
ศิษย์อาจารย์
อ๋ออ๋อเป็นศิษย์อาจารย์กัน เอ๊ะ เมื่อท่านพบว่านางถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ได้รีบบอกความจริง อธิบายความเข้าใจผิด และทำภารกิจพร้อมกับนางดีหรือไม่
ไม่เคย
อืม
แต่สหายข้าผู้นั้นก็ทำเพื่อความปลอดภัยของนาง
เดี๋ยว
งั้นก็ใช่ละ ในเมื่อเป็นศิษย์อาจารย์ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของแม่ทัพสวรรค์กับนักรบสวรรค์ และก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของเสินจินกับเซียนจิน
เจ้าจะบอกว่าข้า
อืม
มีแต่ปฏิบัติและออกคำสั่ง ดูแค่ผลลัพธ์และมูลเหตุ ไม่สนใจความรู้สึกอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยขอรับ
นะ
ศัตรูอยู่ตรงหน้า
นะ
หากสนใจความรู้สึกทุกเรื่อง แล้วทำพลาดล่ะ
เฮ้ยองค์เทพ ท่านน่ะน่าจะจริงจังเกินไปนะ ในใจของสตรี มีแค่ใส่ใจกับไม่ใส่ใจ เชื่อใจกับไม่เชื่อใจ หากสายผู้นั้นมีเรื่องปิดบังสตรีผู้นั้นแล้วก็ ถือเป็นความผิดบุรุษผู้นั้น
หงลือก็เก่งเนาะ
ผิดจริงๆเหรอ
ก็เล่นตามน้ำไปเรื่อยอ่ะ
อืม
งั้นควรทำยังไง
ยอมรับผิดสิขอรับ
เช่นนั้นข้า จะไปบอกสหายผู้นั้นเดี๋ยวนี้
อืม โอ้ไปเจอน่ารัก มา ป่าพ้อ
พวกเราจะไปไหนกันเหรอ บรรยากาศทางนั้นไม่เลวนะ
ไปดูทางสะพานกันดีไหม
ดูเจ้าทรมานเขาสิ สภาพเจ้าแบบเนี้ยยังจะเกี้ยวสร้างกูอีกเหรอ เลิกคิดเถอะ
ทำไม ข้ารู้ไม่งามเหรอ
อืม
อืม
งามจนไปไล่ปีศาจได้เลยล่ะ
เจ้าตาไม่ถึง
ฮะ นี่เจ้าอยากได้ยินคำชมสินะ ได้ องค์เทพเทียนฉี่รูปโฉมโดดเด่น จะต้องขโมยหัวใจสร้างกู่ได้อย่างแน่นอน
แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย
ฮะ ไปเจียไม่เคยร่วมงานเลี้ยงใด ทำไมเขาถึงโผล่มาได้
มา ไปเจียมาแล้ว
องค์เทพไปเจีย
องค์เทพเหตุใดท่านถึงมางานชุมนุมบุพเพได้คงไม่ใช่ว่าท่านถูกใจเทพธิดาองค์ใด เสี่ยวอิงฝึกบทเพลงใหม่มาหนึ่งบท ไม่รู้ว่าจะมีวาสนาบรรเลงให้องค์เทพฟังหรือไม่
เทียนชี
ไม่จำเป็น
เอ้ย องค์เทพนี่คือผลเซนอูฮวาที่เพิ่งเด็ดมาใหม่องค์เทพลองชิมดูหน่อย
ทางนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้น พวกเทพธิดาขาดสติกันหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าเจ้าก้อนน้ำแข็งนั่นเป็นนิสัยหรือไงก่อนหน้านี้เจ้าส่งเทพธิดาไปตำหนักเขาเขาก็ปฏิเสธตอนนี้มาโปรยเสน่ห์ที่นี่น่าประหลาดจริง ซ่างกู เจ้าว่าวันนี้ข้าแต่งตัวเป็นยังไงบ้าง
เจ้าจะไม่ไล่ปีศาจแล้วเทียนชี
ข้าบอกว่าอะไรนะ
ซ่างกูยังไงเราไปหาที่สงบสงบชมทิวทัศน์กันดีกว่านะไปกัน
นี่ นี่เจอองค์เทพอีกแล้ว
อุ้ย
เจ้ามาสักที
ข้ามาหรือไม่มาไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า
ข้าตามหาเจ้าอยู่
เมื่อครู่ก็เห็นเจ้าอยู่ตรงนั้นแล้วดูสบายใจยิ่งนัก
นะ นะ
กังวลใจต่างหาก
น่าตลกสิ้นดีวันนั้นข้าตามเจ้าออกไปนอกตำหนักเฉาเซิ่งเจ้าไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง
ได้ยินว่าอาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หายดี ยานี้รักษาแผลภายนอกได้และยังช่วยเพิ่มพลังวิญญาณอีกด้วย
อืม
รับไป
ยิ้มละหนึ่ง
แผลเล็กน้อยไม่เป็นอะไรแล้วอ๋อจริงสิ วันนั้น ข้าเสียมารยาทไปให้อภัยข้าด้วย
เดี๋ยวก่อน
ฮะมีอะไรเหรอ
เจ้าเคยโทษว่า ข้าทำให้เจ้าขายหน้า ซ่างกู วันนี้ ข้าตั้งใจมาเพื่อขอโทษเจ้า
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ตายแล้ว
องค์เทพ
อกหักเป็นแถวเลย
มีความผิดอันใดเหรอ
เรื่องที่จิวโย ข้าผิดที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกเจ้า ไม่ได้ไตร่ตรองในมุมของเจ้า เป็นความผิดข้าเองแต่ข้ายังยืนกราน ถึงจะไม่มีเสวียนอีข้าก็ใส่ใจเรื่องของเจ้าเหมือนเดิม
อุยตาย
ข้าพูดจากใจจริง ขอเทพประมุขสร้างกูอย่าได้ถือสา ยกโทษให้ข้าด้วย
นี่ ก้อนน้ำแข็ง
จุก
อะไรกันเนี่ย
เทพองค์อื่นจุก
ต่อหน้าผู้คนมากมายมีที่ไหนอาจารย์มาขอโทษลูกศิษย์ รีบลุกขึ้น
เอาละใจฟูไปอีกแล้ว
วิชาบนโลกมากมายหยุดร่ำเรียนไม่ได้เช่นนั้นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เย่หมีนัดข้าไปเล่นไพ่เก้าแต้ม
เออ
ซางกูจู่ๆข้าก็นึกได้ว่าพรุ่งนี้ข้าไม่ว่างเรื่องเล่นไพ่เก้าแต้มยกเลิก
ที่เจ้า
เฮ้ ในเมื่อฝ่าบาทน้อยกับองค์เทพปรับความเข้าใจกันได้ เช่นนั้นเรามาดื่มด้วยกันเถอะ ลืมเรื่องเข้าใจผิดกันให้หมดอ่ะ
สุยอิงเจ้าทำอะไรเนี่ย
องค์เทพเทียนชีข้าไม่ได้ตั้งใจหาเรื่องฝ่าบาทน้อย
อุ้ย นางร้ายนะเนี่ย นางร้าย เปลี่ยนชุดเหรอ
อาภรณ์ของฝ่าบาทน้อยดูแล้วเข้าคู่กับชุดที่สัจเทพไปเจียสวมใส่มากเลย
อุ้ย
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
จริงด้วยจริงด้วย
เออคู่ไป
ขอบคุณองค์เทพไปเจียที่ช่วยแก้สถานการณ์ให้อาภรณ์งดงามเช่นนี้ฝ่าบาทน้อยคงจะไม่โกรธข้าเป็นแน่
พรุ่งนี้ยามเฉินรอข้าที่ตำหนักช้างยวน
ได้
อุ้ย ยิ้มหนึ่ง
ซ่างกูบำเพ็ญเพียรน่าเบื่อจะตาย ถ้าเจ้าเบื่อไพ่เก้าแต้มแล้วข้าพาไปท่องพิภพล่างได้นะ
วิชาบนโลกมากมายอยู่ร่างเรียนไม่ได้
ไม่รู้ว่าเจ้าก้อนน้ำแข็งนั้นใช้วิธีอะไรนะ
อืม
ถึงทำให้เจ้ากลายเป็นคนขยันแบบนี้ได้
หล่อไง
ทำไมเหรอเห็นข้าเก่งขึ้นเจ้าไม่ดีใจเหรอ
ความหล่อไงอันดับแรกอะ
เออ อืม
อ่า <laughs> สบาย
หูหวา
เออ
หูหวาข้าหาเจ้าอยู่ตั้งนานน่ะทำไมมาแอบดื่มสุราอยู่ตรงนี้ล่ะ
<laughs> เยี่ยมหมีเสินจวินท่านอยากได้ได้บุพเพของผู้น้อยเหมือนกันเหรอ
ได้ได้บุพเพของเจ้าผู้อื่นสนใจข้าไม่สนใจหรอก
อ๋อ
อืม
<laughs> เยี่ยมหมีเสินจวินแล้วมือของท่านสั่นไหวเหมือนกันเหรอมีผู้หมายปองอยู่แล้วล่ะสิ
ไม่สนใจไปว่าสนใจนะเนี่ย
อืม
อ๋อ <laughs> ดูท่านผู้น้อยจะดื่มเยอะเกินไปแล้วอ๋อใช่จะเป็นไปได้ยังไงผู้น้อยคิดว่าในพิภพเทพนี้ใครจะรับมือท่านไหวจริงหรือไม่
อืม
ข้าทำไมเหรอ หน้าตาของข้าก็งดงามฝีมือข้าก็มีไม่ดีตรงไหน
โอ้ดีไม่ไม่ขาดตรงไหนเลยเพราะฐานะของท่านนะก็คืออ่อนโยนมีมารยาทไม่ขาดแม้แต่น้อยสะบัดดาบควบม้าครบไม่มี
เก่งเกิน อืม
นี่เจ้าลองดูอีกรอบสิ
ขาดย้อย โอ้ยโอ้ย
สีแดงที่เมื่อครู่นี้ข้าอุตส่าห์ช่วยเจ้าไว้
ผู้น้อยผิดไปแล้วท่านรีบปล่อยมือเถอะเกิดผู้น้อยหมดสติไปก่อนต่อให้มีของพิเศษแค่ไหนก็ออกมาไม่ได้ เออไอ
อ่า
เยี่ยหมีสวนจุน สิ่งนี้เป็นของล้ำค่าที่สืบทอดมาแต่บรรพบุรุษ แค่อันเดียวเห็นผลแน่นอน
แล้วถ้าไม่ได้ผลล่ะ
ผู้น้อยไม่รังเกียจที่จะอายุยืน <laughs> หวังแค่ว่าพอท่านทำสำเร็จจะจำความดีของผู้น้อยได้อย่าก่อเรื่องที่ศาลบุพเพบนพิภพล่าง
รอเลยนะ
ของผู้น้อยอีกนะนะนะ
เทียนฉี่รอเลยนะ
เอาไป
เออ เออ น่าสนใจ
อืม
น่าสนใจ
เทียนชี ข้าอยากกลับตำหนักเฉาเซิงแล้ว
เจ้าชอบความคึกครื้นไม่ใช่เหรอทำไมถึงกลับเร็วเช่นนี้
พรุ่งนี้ข้ายังต้องไปฝึกที่ตำหนักช้างยวนแต่เช้าขอตัวก่อน
เออเออ
อืม
ซ่างกูข้ายังเออ
โอ้ยไม่ได้ดูไฮไลท์เลย
ฮ่าดีมากซ่างกูอยู่ๆก็ช่วยสร้างโอกาสให้ข้า
อืมตั้งกูทำดี
ข้าจะต้องคว้าไว้ให้ดี
เอาให้ได้เด้อ อุ้ยตา
ใครบังอาจลอบทำร้ายข้า
อุ้ยตา อุ้ยตา
เสี่ยวแย่ๆทำไมข้าไม่รู้มาก่อนเลยว่าเจ้ามีรูปโฉมงดงามขนาดนี้
พลา
เสี่ยวจงจุนเจ้าคือเทพธิดา ที่งามที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอในชีวิตหกปีชาตินี้เราจะมีแค่กันและกัน เออ นี่เอ่อ ใครเป็นคนโยนได้บุพเพนี้กันทำไมไม่โยนให้เร็วกว่านี้ เย่หมี
เยี่ยมพี่โดนละโดนจับได้ละ
องค์เทพ
โอ้
สามหมื่นปีก่อน
ตามมาถึงนี่เลยเหรอ
ผู้น้อยได้พบกับองค์เทพที่สวนดอกเหมย องค์เทพเคยกล่าวไว้ว่า
อ๋อดอกเหมยเหรอ
ผู้ใดอยู่ที่นี่
ผู้น้อยสวยอิงดูแลฤดูทั้งสี่แห่งแดนสวรรค์เพราะกลิ่นหอมของดอกเหมยดึงดูดเลยบังอาจบุกเข้ามาในสวนหากทำให้องค์เทพตกใจ ขอท่านโปรดอภัย
โอ้ยนางก็รักของนางเนาะ สามหมื่นปีแล้วว่า
กิ่งดอกเหมยรอต้อนรับหิมะ เป็นชื่อที่ไพเราะนะ
อ่า
กิ่งดอกเหมยรอต้อนรับหิมะ
จังหวะตกหลุมรัก
พระประโยคนี้ ทำให้ผู้น้อยรอคอยถึงสามหมื่นปี
ที่ให้เจ้ารอสามหมื่นปี ไม่ใช่คำพูดที่ข้าเคยกล่าวแต่เป็นเจ้าที่คิดไปเอง
อืม
ผู้น้อยทราบ องค์เทพมีนิสัยเย็นชา แต่สุยอิงไม่กล้าขออะไรมากขอแค่ได้อยู่ข้างกายองค์เทพ ดูแลอาหารอภรณ์ที่อยู่ของท่านได้พบกันบ่อยๆก็เพียงพอแล้ว
โอ้
รู้ว่าเป็นไปไม่ได้
ย
เหตุใดต้องเอ่ยด้วยเทพเหมันเชิญกลับได้แล้ว
ผู้น้อยไม่กลับ คำว่ารัก หากเข้าใจแล้ว ก็คือทั้งชีวิต อายุขัยของเทพยาวนานเสวยอิงไม่อยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับความทรมาน
โอ้ย
ถึงแม้องค์เทพจะไม่รับปาก เสวยอิงก็อยากจะบอก ความในใจกับองค์เทพ
เทพเหมัน ข้ารู้ดีสุราเมื่อครู่จะจงใจทำหก ไม่ต้องพูดแล้วในเมื่อซ่างกูไม่ใส่ใจ
อืม
ข้าก็จะไม่ลงโทษเจ้า
เสวยอิงทราบ องค์เทพยังเมตตาข้าอยู่
เอ้า ทำไมสร้างกูยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ
ไปเจีย เจ้ากลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ข้าจะพาเจ้าไปจากที่นี่
อะไรอะ
ไอ้อ่า
ผิดหรือเปล่า
องค์เทพเทียนฉี่คราวนี้ผู้น้อยช่วยท่านไปเยอะเลยนะ
โอ้โห ผิดคน
ไอ้
ฮะที่นี่
หาเรื่องตายแล้วเนี่ย
ทำไมถึงมีห้องลับได้
แค่ค่ายกลลวงตา ดูเหมือนจะเป็นฝีมือของผู่หวา ใจกลางของค่ายกลอยู่ที่ป่าท้อหากบุกออกไปเกรงว่าจะทำลายป่าท้อ
ไม่ได้
อืม
เย่หมีรักป่าผืนนี้ของนางมากถ้าถูกทำลายนางต้องด่าข้าไปอีกหมื่นปีแน่ ช่างเถอะ คงถูกขังอยู่แค่ชั่วครู่ หากคนก่อเรื่องรู้ว่าคนที่ติดอยู่คือพวกเราจะต้องคลายค่ายกลให้เราแน่ เจ้าเข้าฌานเหรอ
ก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว
อ้าว
แต่ข้าเข้าฌานไม่เป็นข้าจะทำอะไรล่ะ
เจ้าก็พักผ่อนซะ
<laughs> อย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าเราถูกขังเป็นชั่วยามสองชั่วยามข้าคงเบื่อตายแน่คุยเป็นเพื่อนข้าหน่อย
ข้าไม่ชอบคุยไร้สาระ
อ่ะ ทนไหวเหรอ ทนไหวเหรอ อุ๊ย
หากยังกล้าล้อข้าเล่น ข้าก็ไม่ถือสาที่จะทำให้เจ้าโมโหอีกครั้ง
เออถึงขั้นแบบแตะหน้าแล้วนะ
งั้นก็ลองดูสิ
อุ๊ อุ๊ อุ๊
ข้าไม่ได้ตั้งใจ
เอาอย่างนี้เลยเหรอไปเจีย
เจ้านั่นแหละตั้งใจ
ข้าเปล่า
ข้าขอถามเจ้าทำไมถึงยกความชอบเรื่องผนึกจอมมารให้กับข้า
ถ้าเจ้าฉลาดก็ลองทายดูสิ
ข้าไม่ทาย
เล่นเป็นเด็ก
อืม เล่นเป็นเด็ก
อ้าว ไม่เข้าฌานแล้วเหรอ
อ้าว
มีคนทำหนวกหู
เดินไปไหนได้ด้วยเหรอ อืม สวยนะเนี่ย ความรักอยู่เต็มไปหมด
ฮะ มหัศจรรย์เหลือเกิน พวกเขารักกันมากจริงๆสนุกกว่านิยายในพิภพเล่าซะอีก
อุ๊ยอุ๊ย ภาพชี้น
ไปเจียมาดูด้วยกันสิ
ข้าไม่ชอบอะไรแบบนี้
เฮ้ยทำเย็นชาอยู่ได้เร็วเข้า
ำแต่ก็ยอมนะ ยอมนะเนี่ย
ฮะ นี่เรียกว่าดาวหงส์หลวนย้ายตำแหน่ง คงจะเป็นภาพแบบนี้สินะ เฮ้
อืม
ฮะ
หลบตา
ทำไมหน้าเจ้าถึงแดงแบบนี้
ที่นี่ค่อนข้างร้อน
พูดอะไรของเจ้า เจ้าเป็นเทพอัคคีจะกลัวร้อนได้ยังไง ฮะข้าขอดูหน่อย
เทพอัคคี
ฮะ ทำไมหายไปแล้ว เจ้าไม่ชอบดูแต่ข้าชอบนี่
นั่งลงและท่องเคล็ดวิชาชำระจิต
อ่า
ที่นี่ เวลานี้ เราจะท่องเคล็ดวิชาชำระจิตอย่างนั้นเหรอ
ใจสงบดั่งน้ำ น้ำใสคือจิต สายลมไม่สร้างคลื่นพบคลื่นไม่ตื่นกลัว
อืม
นั่งสงบกลางป่า
ต้องข่มจิตให้ตัวเองก่อนตอนเนี้ย
บรรเลงดนตรีเพลินใจ สงบเหมาะจะเข้าฌาน
เจ้าจะใช้จังหวะนี้ข้าเข้าฌานเหรอ ได้ เจ้ามันแน่มาก
เจ้ามันแน่มาก
ในเมื่อไม่มีอะไรทำ เช่นนั้นก็ชื่นชมความงามก็แล้วกัน
อ่ะ โอ้ย แค่นี้ก็ได้แล้วเหอะแค่นั่งดูก็พอละ อืม
เอ๊ะ นับแต่นี้ไป เจ้าห้ามดุข้าอีก ห้ามทรมานข้าด้วย ทำอะไรก็ต้องบอกให้ข้ารู้ด้วย เจ้าเข้าใจไหม
อืม <laughs> ถ้าตอบอือขึ้นมาทำไงเนี่ย
ข้าว่าข้า ท่องเคล็ดวิชาชำระจิตก็ดี ฉลาดหลักแหลม ทิวทัศน์งดงามสำราญใจ ลมวสันต์พัดโชย ครึ่งหนึ่งเพราะบำเพ็ญ ครึ่งหนึ่งเออเพราะ นี่ดูเหมือนจะไม่ใช่เคล็ดวิชาชำระจิต หรือนี่จะเป็นวงล้อชะตา ที่นี่ น่าจะเป็นใต้จวนของผู่หวา เขาดูแลบุพเพของเหล่าเทพในเทพพิภพ น่าจะเห็นวงล้อชะตาของทุกคน แค่ไม่ทันระวัง ก็ถูกข้าเรียกออกมาซะแล้ว วงล้อชะตาของเย่หมี
อืม
วงล้อชะตาของเทพบุปผา ของจื้อหยาง เช่นนั้นก็แสดงว่าข้าสามารถดูวงล้อชะตาของทุกคนได้
อ่ะ อ่ะ แล้วจะไม่ดูได้ยังไงล่ะ
ข้าไม่ได้ตั้งใจจะแอบดูวงล้อชะตาของเจ้านะ ในเมื่อมาวางอยู่ตรงหน้าข้าเอง ข้าก็ต้องดู ฮะ
อะไร
ฮะ
ข้ามในอดีตเหรอ
ฮะ
อืม นี่ก็ไปเจียตอนเด็กนะ
สัตว์ร้ายตัวนี้ทำลายพิภพเทพไปเจีย ฆ่ามันซะ
เทพบรรพการข้า ข้ากลัว
โอ้
เฮ้ย
เทพบรรพกาล
เปลี่ยนความกลัวเป็นพลัง มันไม่ตาย เจ้าก็ตาย
อืม เทพอัคคีอะนะ
วันนี้องค์เทพน่าเกรงขามมากกำจัดเผ่ามารเก้าเหล่า แต่ว่าศึกนี้สู้กันได้น่าอนาถเหลือเกิน
ดูท่าสัจเทพไปเจียของเราจะสูญเสียพลังเทพไปเหมือนกัน
สัจเทพไหวเจี๋ยพลังเทพสูงส่งล้ำลึก เป็นถึงเทพสงครามแห่งเทพพิภพ พลังเทพแค่นี้สำหรับเขาแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก
ก็จริง เทพแบบเขานิสัยเลือดเย็นหยิ่งยโส
อุ๊ยชุดนี้สวย
ไม่แปลกเลยที่องค์เทพของเราไม่มีสหาย
อืม ทหารเมาส์กันเอง
วงล้อชะตาบันทึกเรื่องราวของเหล่าเทพทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตแม้แต่เทพบรรพกาลเมื่อดูแล้วก็ต้องถูกพลังสะท้อนกลับ พลังเทพน้อยนิดอย่างเจ้ายังกล้าไปดูอีก
ข้าแค่อยากรู้ว่าก่อนข้าถือกำเนิด เจ้าเป็นคนแบบไหน เจ้าโกรธข้าเหรอ
อืม
ข้าโกรธอยู่แล้ว ถ้าเจ้ายังขืนทำอะไรไม่คิด ข้าต้องลงโทษเจ้าแน่
<chuckles>
ข้าไม่รู้ว่าการดูวงล้อชะตาจะอันตรายแบบนี้ ครั้งหน้าไม่กล้าแล้ว เมื่อครู่ข้าได้เห็น เจ้าในวัยเด็ก เทพบรรพการโหดร้ายกับเจ้ามาก
ข้าชินแล้ว
อืม
ข้าไม่ชอบคบหากับผู้อื่น
เทพบรรพกาลคือใครอ่ะ
วันหน้าก็เช่นกัน
โอ้ย ยิ่งเพิ่มคะแนนสงสารให้อีกเลยเนี่ย
จะทำอะไร
เห็นแบบนี้แล้วว่า
อย่าสะบัดข้าออกล่ะ ข้ายังบาดเจ็บอยู่นะ
นะ ออกตัวไว้ก่อนด้วย
ไปเจีย ในพิภพนี้ไม่ได้มีแค่คนเย็นชากับคนน่ากลัว
ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับใน อี พี ที่สี่ของซีรีส์ตำนานรักสองสวรรค์นะครับ ก็เราเองเราก็ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ตัวไปเจียเองอะก็รู้สึกว่าใจอ่อนกับสังกูมากๆแล้วนะฮะ ถึงขั้นแบบไปตามง้อสังกูทุกคน ซึ่งมันเป็นไปได้มากๆเลยนะฮะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยตัวไปเจียเองก็น่าจะเริ่มสนใจสังกูมากขึ้นเนาะส่วนสังกูเองเนี่ยก็ไม่ต้องบอกอยู่แล้วนะครับน่าจะชอบไปเจียเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนจากสายตาเอ่ยจากอาการเขินอายใดๆเอ่ยนะครับคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับเร็วๆนี้เราจะได้เห็นทั้งสองคนนี้รักกันอย่างแน่นอนนะทุกคนและใน อี พี นี้นะฮะก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของไปเจียด้วยนะฮะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าคนที่มี character เย็นชาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบเขินหรือว่ายิ้มเท่านั้นแหละโอ้โหมันโลกละลายมากทุกคนแล้วแบบเขาจะมีเสน่ห์มากๆเวลาที่เขายิ้มจริงๆนะฮะคืออย่างตอนนี้คือที่เราเห็นนะครับตัวไปเจียเองเนี่ยรู้สึกได้ว่าจะมีความแบบเย็นชาน้อยลงและรู้สึกว่าเวลาที่อยู่กับสั่งกูเองอ่ะจะกลายเป็นอีกคนละคนไปเลยนะจนแบบทุกคนรอบข้างเรารู้สึกว่าเฮ้ย นี่แบบมีอะไรกระทบกระเทือนสมองของไปเจียหรือเปล่าทำไมแบบเปลี่ยนไปแบบคนละคนเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่เราแอบคิดเล่นๆนะครับเราคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยอาจจะได้เจอกันมาก่อนหน้านี้ทุกคนหรือว่าอาจจะตกหลุมรักกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะซึ่งอันนี้แบบแอบคิดเล่นๆนะครับแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวไปเจียเองเวลาอยู่กับสังกูรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกจะกลายเป็นคนใจอ่อนง่ายและรู้สึกว่าอ่อนโยนแบบอ่อนโยนกว่าคนอื่นอ่ะเออซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลด้วยอะไรนะครับก็เลยแอบคิดว่าเอ้ยอาจอาจจะมีอะไรที่แบบ something ก่อนหน้านี้หรือเปล่าก่อนที่แบบทั้งสองคนจะมาเป็นศิษย์อาจารย์กันเนาะแต่เดี๋ยวยังไงนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้นะฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะที่เป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นเองนะครับยังเหลือระยะทางอีกยาวไกลมากๆเลยนะฮะที่เราจะติดตามกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับเอาล่ะก็สำหรับใน อี พี นี้นะฮะก็ต้องขอจบ รีแอค เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวไว้ยังไงไว้รอติดตามกันใน อี พี ต่อไปนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้คือลุ้นให้ทั้งสองคนเนี่ยแบบสารภาพรักกันสักทีนะฮะยังไงช่วยกันลุ้นไปด้วยกันนะครับทุกคนและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับยังไงวันนี้อาร์มไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ